น้องหนูมาด้านนี้นะครับ รับประทานขนมได้นะครับ เลยครับเชิญด้านในเลยนะครับรับประทานเสร็จก็ขึ้นด้านบนนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับดูแลนะครับ
มาเอาข้าวโพดคั่วมาลูกมา
ไปได้เลยนะครับ
เอาไปลูกไปเลย
ประมาณ 2 นาที
แม่ทำไมไม่
ขอบคุณนะครับเจ้าภาพทุกท่านนะครับ
ต้องสั่งไปส่งโน้นนะ
วันนี้ก็ขอประธานสตรี ตำบลห้วยใหญ่ของเรานะจ๊ะขอบพระคุณเป็น จะเอาดีโดหรือจะเอาขนมกรอบกรอบเอาอันไหนเอาได้เลยค่ะ ข้าวสารอาหารแห้งกัน ขอบคุณขอบพระคุณนะครับแทนชุมชน เชิญเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวอยู่ทางด้านในเลยแม่จ๋าเดินเข้ามาเลยจ้ะ พาหลานเข้ามาด้วยเรามีขนมแจกเด็กๆน้องๆหนูๆ ขึ้นได้เลยได้เลยครับขึ้นได้เลย ท่านใดที่รับประทาน ทานเสร็จหรือยัง ทานได้เลยจ้ะ ทานได้เลยนะก๋วยเตี๋ยว ร้อน แล้วก็ขึ้นด้านบนได้เลยนะ ผู้ที่มีบัตรสามารถขึ้นด้านบนได้เลยนะจ๊ะจัดเตรียมเก้าอี้เดี๋ยวเราจะเรียกทีละแถว และเดินฝั่งนี้นะจ๊ะนะครับ หรือท่านใดมี ใคร ในวันนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับคณะเจ้าภาพนะครับข้าวสาร 1,000 กิโล และคุณมังตาสามัคคีบริจาคข้าวสารจำนวน250 กิโล นำก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็เครื่องดื่มรวมทั้งไอศกรีมเชิญทางด้านบนนะครับ แสงแก้วนะครับ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญคุณอภร
นอบน้อมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อันมีอดีตเจ้าวาดบูรพาจารย์แห่งวัดสันติธารวาสแห่งนี้ อันมีท่านพระคุณโยมอัมพรแก้วแสง และคณะผู้มีจิตศรัทธา ที่ได้นำโภค พระสงฆ์จะทำโครงการเหล่านี้ให้สำเร็จไม่ได้ พระ200 ถุง มาแจกเป็นทานแก่ญาติโยม แต่ในท้ายที่สุดแล้ว คุณโยมอมรภาวนา ศีลนั้นก็ญาติโยมก็รับจากพระสงฆ์ ภาวนา
เดี๋ยวนะ
ปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จัน
ขอป้ายองค์ท้าวเวสสุวรรณให้พี่ผู้ชายถือข้างหลังหน่อยชูหน่อย มันมองไม่เห็น
ขออนุญาตครับ โอเคครับมอบเลยรับเลย แล้วเดินมาด้านนี้
ค่อยๆจ้ะค่อยๆครบยัง ครบแล้ว แจกเลยจ้า จ้า ขอบคุณครับ10 ท่านต่อไปเตรียมตัวลุก ขอ11 คน เจ้าภาพยืน11